ท่านใดที่อยากได้มะไฟนะครับ ติดต่อพี่เขาตามคลิปได้เลยนะครับราคาถูกๆนะครับราคาเหมือนแจกนะครับ เยอะมากเลยนะ เหลืออีกอันหนึ่ง ทางไหนพี่นับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเฟือง นับก็ได้ไม่นับก็แล้วแต่พี่ ตะแคงก็ได้พี่ตะแคงเลย ที่นี่หมู่บ้านอะไรนะพี่ พี่ครับที่นี่หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้าน วังหิน
บ้านวังหินหมู่สิบสี่นะพี่เนาะ
ใช่
ตำบล อ่าปางมะค่า
ค่ะ
เป็นตำบลที่ใหญ่มากนะครับของจังหวัดกำแพงเพชรนะผม ขับรถตั้งแต่มุมหมู่บ้านพอเข้าเขตตำบลปางมะค่าจนมาถึงตรงนี้
หมู่บ้านมันห่างกันไง
สามสิบกิโลได้ไหมพี่ได้ไหม
ใช่สามสิบกว่า
สามสิบกว่ากิโลนะครับ นี่นะครับที่เรามาส่งเป็ดกันวันนี้นะครับ นี่นะครับคือเป็ดชุดที่เรามาส่ง อ๋อเช้าก็ให้กินอย่างนี้เลยนะครับพี่ อ๋อ นี่นะครับอาหารที่พี่เขาให้นะครับทั้งไก่ทั้ง ทั้งเป็ดให้กินเหมือนกันเลยเหรอพี่
ไม่ไม่ไก่ต่างหาก
อ๋อมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีลำอ่อนแล้วก็
ลำลำอ่อน
แล้วก็ไอ้หญ้า
กับหญ้า
หญ้าแล้วก็
อะ
หยวกกล้วย
หยวกกล้วยอาหารเม็ดด้วยไหมครับ
มี
อ๋อ นี่นะเป็นอาหารผสมนะครับที่พี่เขาให้กิน
แล้วก็ข้าว ข้าวปลาย
อืม
ข้าวปลาย
ให้กินแบบเปียกนะครับคลุกกับน้ำนะครับ อันนี้คือเป็ดที่เรามาส่งนะครับ ชุดนี้ไข่ยังพี่ ไข่แล้วใช่ไหมครับ ตัวใหญ่กว่ากันมากไหม ใหญ่กว่าชุดนี้มากไหม
แต่ว่า
ใกล้เคียงหรือใหญ่กว่ากัน
แต่ว่าไอ้นี้มันจะมันจะไม่ มันจะตัวเท่ากันไอ้นั้นมันจะมีตรงนี้เลยไม่รู้
อ๋อครับ อันนี้มันมันดูเสมอกันอยู่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันมันเป็นเป็ดเกิดวันเดียวกันครับไม่ได้แซมไม่ได้อะไรเลยนะครับที่เรามาส่งนี่คือเป็ดเกิดวันเดียวกันนะครับพี่น้องท่านใดที่อยู่แถวตำบลปางมะค่านะครับผมเห็นผลไม้นะดูนะครับเพียบเลยนะฮะ ถ้าอยาก ได้ไข่เป็ดนะครับติดต่อหาพี่เขาได้เลยพี่ผมขอเบอร์ไว้หน่อยเผื่อมีคนอยากได้ไข่เป็ด ในละแวกนี้
เบอร์นั้นน่ะเบอร์ที่เขาติดต่อซื้ออะ
ยื้ยผมจำไม่ได้
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เอาเบอร์พี่แล้วกัน
เบอร์คนนั้น
<laughs>
เพราะพี่ไม่ได้รับโทรศัพท์เนี่ยเขาโทรมาไม่โทรศัพท์มันอยู่
อ๋อไม่เผื่อมีลูกค้าเขาอยากได้ไข่อะไรโทรมาซื้ออะไรอย่างงี้
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
เจ็ดสี่สี่สี่
เจ็ดสี่สี่สี่นะครับท่านใดที่อยู่ตามละแวกตำบลปางมะค่านะครับ ถ้าเกิดอยากได้อ่าไข่เป็ดนะครับเป็ดพี่เขาเยอะนะครับมีสองชุดนะครับ นี่นะครับเป็ดพี่เขาเยอะถ้าใดที่อยากได้ก็ ติดต่อหาพี่เขาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่อ่าพี่เขาให้ไว้นะครับ นี่ปลูกอะไรบ้างพี่ที่เนี่ย
มีโกโก้ มี
มีโกโก้
อะไรมะม่วงมะไฟอะไรเงี้ย
มะม่วงมะไฟ
อ่า มัน
โอ้ดูกิ่งกิ่งนั้นหักลงมานะครับ
ทิ้ง
พายุเข้านะครับดูทิ้งเลยนะครับ เวลานั่นเนาะเวลาที่แบบไปมันออกเยอะมันก็ราคาไม่ค่อยสูงแล้วพี่เนาะ นี่นะครับท่านใดที่ อ่าอยู่ตามละแวกนี้ อยากได้ผลไม้นะครับ ไก่ไข่พี่เขาก็มีนะครับนี่นะครับไก่ไข่กำลังกำลังเป็นสาว ปลาดุก มีปลาดุก
บอกบอก
อ่าบิ๊กอุยหรือรัสเซียพี่
บิ๊กอุย
บิ๊กอุยนะครับพี่น้อง ตามละแวกที่อยู่ใกล้ๆอ่า
มี
แถวกำแพงเพชรนะครับอ่าละแวกไอ้ ตำบลปางมะค่าอำเภอขาณุนะครับวรลักษณ์ใช่ไหม สระบุรีนะครับ อ่าอยากได้อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าปลาดุกแล้วก็อะไรบ้างนะพี่
ปลาตะเพียน
ปลาดุกปลาตะเพียนนะครับท่านใดที่อยากจะกินปลาสดๆใหม่ๆจากบ่อก็แวะเข้ามาถามซื้อพี่เขาได้เลยนะครับพี่ขอเบอร์อีกสักรอบ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
เจ็ดสี่สี่สี่
เจ็ดสี่สี่สี่นะครับเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยในการสื่อให้ <coughs> พี่น้องหลายๆท่านได้เข้าถึงกับเกษตรกรที่แท้จริงนะครับที่ทำเกษตรอยู่นะครับใครที่อยู่ตามละแวกนี้หรือผ่านไปผ่านมานะครับ ถนนเขาเรียกถนนอะไรพี่เรียบริมเขาเลยเขาเรียกถนนอะไร
มันถนนอะไรตานึ่งอันนี้เขาเรียกถนนอะไรอะ
พี่เขาเรียกถนนอะไรครับตรงเนี้ย
ไม่รู้กันไม่เคย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับเป็นถนนเลียบริมเขายาวไปเลยนะพี่เนาะ
ถนนคลองลานครับ
ถนนคลองลานใช่ไหมพี่ ใครที่ผ่านถนนคลองลานนะครับพี่เขาอยู่ติดถนนเลยนะครับสังเกตวัด วัดวัดบ้านดงหินแล้วพี่วัดนะ ครับพี่เขาอยู่ตรงข้ามวัดบ้านบ้านวังหินนะครับท่านใดที่อ่าผ่านไปผ่านมาจุดหลักๆสักที่นั่นเลยถ้าเกิดอยากได้พืชผลทางการเกษตรของพี่เขานะ ก็มีหลายอย่างครับหลายอย่างมากเลยนะครับไก่ไก่ก็เยอะนะพี่เนาะอีกไม่นานก็ก็ให้ไข่นะครับ ไก่ไข่เป็ดไข่ปลาดุกปลาตะเพียนแล้วก็ผลไม้พืชผลทางการเกษตรนะครับอยากได้อะไรก็มาคุยกับพี่เขานะครับ นี่ผมเห็นหญ้าหวานเห็นอะไรพี่เขาปลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ ลองลองเข้ามาพูดคุยกับพี่เขาดูนะครับตามเบอร์ที่พี่เขาให้นะครับ มีอะไรก็อ่า หรือเข้ามาเรียนรู้หลายๆอย่างกับพี่เขาก็ได้เพราะว่า ไอ กำลังเริ่มออกผลแล้วพี่เอาไปขายเลย
ขายแล้ว
เริ่มเก็บขายแล้ว
ขายแล้วค่ะขายแล้ว
ดีไหมพี่ดีไหม
เขาไอโกโก้ไอนี่เหรอโกโก้มันก็โลละสิบบาทประกันราคา
ครับ โลละสิบบาท อ๋อ
บริษัทประกันราคาไว้เราเอาต้นจากบริษัท
อ๋อโลละสิบบาทนี่ก็คือได้ขายตลอดเลยใช่ไหมพี่
อ่าสุกก็เก็บขาย
ก็เดือนหนึ่งประมาณเยอะไหม
มันอันนี้เราเพิ่งยังไม่ถึงสองปีไงเพิ่งทยอยเก็บขายเรื่อยๆร้อยโลไม่ถึงบ้างเจ็ดแปดสิบบ้าง
ครับผม อ๋อ กี่อาทิตย์อาทิตย์ละร้อยโลหรือเดือนละ
ไม่ มันสุกอ่ะ
อ๋อ
แบบใกล้ๆกันก็สองอาทิตย์อย่างเงี้ย
สองอาทิตย์ร้อยโลประมาณนี้ใช่ไหมพี่ อืม
ก็อันนี้มันยังไม่โตเต็มที่
เพิ่งเพิ่งเริ่มเก็บได้ใช่ไหมครับ
เอออ่าเริ่มเก็บได้ลูกตก
กี่ทั้งหมดกี่ต้น
สองร้อยเท่าไหร่อ่ะสองร้อย
ต้นต้นต้นหนึ่งเขาให้ลูกประมาณกี่กิโลพี่
มันยังไม่เต็มที่ไงมันทยอยออกแบบลูกละสี่ห้าลูกไอ้ต้นละสี่ห้าลูก
ต้นละสี่ห้าลูกครับผม
อืมที่ไหนอันนี้เป็ดเรา
อืม เริ่มแรกก็มีแต่ลงทุนไปก่อน
ลงทุนตอนนี้ยังลงทุนอยู่ยังไม่เห็น
<laughs> อยู่ในช่วงลงทุนยังที่ยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมพี่
โกโก้มันปีกว่ายังไม่ถึงสองปี
<coughs> ปีกว่าเองใช่ไหมครับก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
เป็ดเราเพิ่งเดือนเดียวเองนี่เรามาเพิ่งเดือนเดียว
อ๋อครับผม
เดือนเดียวก็ไก่แล้วเดือนเดียว
อืม นี่นะครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ฟังพี่เขาพูดนะครับว่า อ่าช่วงแรกๆนี่คือการลงทุนแต่อีกสักพักก็ยิ้มได้แล้วมั้งพี่เนาะก็กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมครับ
เป็ดก็เริ่มไข่เริ่มเห็น
เป็ด เป็ดก็เริ่มเริ่มเริ่มเลี้ยงตัวเองใช่ไหมแต่
อ่าได้เก็บบ้าง
แต่เน้นนิดนึงว่า ควรควรให้แบบไอ้นั่นมากกว่าให้ให้อาหารเป็ดเขาให้เยอะหน่อย
ให้หัวอาหารเด็ก
ใช่เพราะว่าเขาจะได้เลี้ยงไข่ไข่เล็กอยู่ ยวงไข่เขาครับ เขาจะได้เลี้ยงไข่เล็กเขา ถ้าเกิดแม่นเดี๋ยวยวงไข่เขาน้อยอะครับพี่ นี่นะครับก็ คลิปนี้ก็ทำไว้ประมาณนี้เนาะท่านใดที่อยากได้ พืชผลทางการเกษตรหรือไข่เป็ดสดๆใหม่ๆนะครับเป็ดก็เริ่มเยอะนะครับเดี๋ยวไข่ขึ้นมาเยอะท่านจะเอาไปขายหรือจะเอาไปแจกจ่ายญาติพี่น้องหรือจะเอาไปบริโภคในครัวเรือนของท่านก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับขอเบอร์อีกรอบ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
แปดห้าเก้า
แปด ห้า เก้า
เจ็ดสี่สี่สี่
เจ็ด สี่ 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 นะครับคลิปนี้ทำไว้ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ